สวัสดีค่ะสำหรับหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับใบเพิ่มหนี้ในระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt แล้วก็องค์ประกอบกันค่ะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเอกสารในระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt กันก่อนนะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คือใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีอย่างย่อ ใบเสร็จรับเงิน ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบกำกับภาษี ใบลดหนี้ แล้วก็ใบเพิ่มหนี้นะคะ ในการออกเอกสารในระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt ของกรมสรรพากรนะคะ เอกสารไฟล์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะต้องถูกลงลายเซ็นดิจิทัลค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นลายเซ็นที่ปลอดภัยนะคะ ถูกเข้ารหัสไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า แล้วก็ต้องใช้ซอฟต์แวร์ในการเปิดค่ะ แล้วก็ผู้ประกอบการนะคะ ที่จะทำการออกเอกสารในระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt ของกรมสรรพากรเนี่ย จะต้องมีชื่อเข้าสู่ระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt ของกรมสรรพากรก่อนค่ะ แล้วก็รวมถึงจะต้องมีใบรับรองอิเล็กทรอนิกส์เพื่อออกลายเซ็นดิจิทัลนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำความรู้จักกับความหมายของใบเพิ่มหนี้ค่ะสำหรับใบเพิ่มหนี้นะคะ เป็นเอกสารที่เกิดจากผู้ประกอบการนะคะทำการจดทะเบียนได้ทำการขายสินค้าแล้วก็ให้บริการนะคะ แล้วก็ทำการนำภาษีขายไปแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยมีการเพิ่มราคาสินค้าแล้วก็ค่าบริการนะคะทำให้ต้องคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มใหม่ค่ะ เนื่องจากมูลค่าของสินค้าหรือว่าการบริการนะคะ แล้วก็มีภาษีขายมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะทั้งหมดหรือว่าบางส่วน ให้ผู้ประกอบการที่ทำการจดทะเบียนเนี่ยนำภาษีขายที่คำนวณจากมูลค่าของสินค้าหรือว่าบริการที่เพิ่มขึ้น มาทำการ รวมนะคะ หรือว่าบวกขึ้นในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม โดยออกเป็นใบเพิ่มหนี้ให้แก่ผู้ซื้อสินค้าหรือว่าผู้รับบริการค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูในส่วนขององค์ประกอบหรือว่าสาระสำคัญของใบเพิ่มหนี้ในระบบ e-Tax Invoice and e-Receipt กันก่อนนะคะ ซึ่งมีดังนี้ค่ะ ส่วนแรกเลยนะคะก็คือว่ามีคำว่าใบเพิ่มหนี้ในที่ที่เห็นได้เด่นชัดนะคะ ข้อ2นะคะก็คือชื่อที่อยู่และเลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของผู้ประกอบการจดทะเบียนที่ออกใบเพิ่มหนี้นะคะ ในกรณีตัวแทนของผู้ออกใบเพิ่มหนี้ในนามของผู้ประกอบการจดทะเบียนมาตราที่ 86 วรรค 4 หรือมาตรา 86/2 นะคะ ให้ระบุชื่อที่อยู่แล้วก็เลขประจำตัวผู้เสียภาษีอากรของตัวแทนนั้นด้วยค่ะ ข้อ 3 นะคะ ก็จะเป็นชื่อที่อยู่ของผู้ซื้อสินค้าหรือว่าผู้รับบริการค่ะ ข้อ 4 วันเดือนปีที่ออกใบเพิ่มหนี้ ต่อไปข้อ 5 นะคะ ก็คือหมายเลขลำดับของใบกำกับภาษีเดิม รวมทั้งหมายเลขของเล่มในวงเล็บถ้ามีนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของมูลค่าของสินค้าหรือว่าการบริการที่แสดงไว้ในใบกำกับภาษีดังกล่าว มูลค่าที่ถูกต้องของสินค้าหรือว่าการบริการนะคะ แล้วก็ผลต่างของจำนวนมูลค่าทั้งสองและจำนวนภาษีที่ใช้คืนสำหรับส่วนต่างนั้นนะคะ สำหรับข้อ 6 นะคะ ก็คือจะเป็นคำอธิบายสั้นๆถึงสาเหตุในการออกใบเพิ่มหนี้ค่ะ ข้อ 7 นะคะ จะเป็นข้อความอื่นที่อธิบดีกำหนด แล้วก็ข้อ 8 นะคะ จะเป็นลายเซ็นดิจิทัลของผู้ประกอบการที่ออกใบเพิ่มหนี้ค่ะ กด subscribe ได้ที่ FREVATION Facebook Leceipt Official LinkedIn Leceipt Line @Leceipt www.leceipt.com อีเมล support@leceipt.com โทร 082-579-8555